สวัสดีครับมาฮอดแล้วพี่น้องไปซื้อเนื้อมาครับขอบคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นเอาเนื้อให้ว่าหั่นใส่ละทีมตู้เครื่องเสียงข่อย สิบตู้เครื่องเสียงจะคนนี่ มาเอาแนวกินเด้อป๋าเด้อ ไป มามามาคนละทีมคนละทีมทีมละคน
อ๋อแต่ว่าจัดให้เรียบร้อยเลยแม่นบ่
ก็ซื้อผักไม่พร้อมนี่ เอาใส่ละทีมเครื่องเสียงน่ะ
มาเอาเนื้อเร็ว
กับน้ำ แม่เจ้าภาพเพิ่นเอาให้ก็เลยไปซื้อมาให้นี่นะขอแล่นไปซื้อมาให้เจ้าได้นี่พ่อเอ้ย ทีมงานเนาะเออน้ำไป ขอบคุณครับแม่เจ้าภาพแม่นางแม่นาง
ครับขอบคุณครับแม่นางครับ
แม่เจ้าภาพนี่แหละ ครับผมอันนี้ทีมต่อไปทีมทีมไฟ
ไปมอบเลยไป
อ้าวไปเอา น้ำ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  อันนี้ทีมเวทีเอ้ยเวทีต้องให้เสียว่างไหมทีมเวทีเนี่ย เออ ปัดเถอะก็แน่นอนแต่ว่าบอกว่า
มาจะออกรับก่อนเนาะ
นี่นี่ทีมไฟเนี่ย
พอพอ ทีไฟทีไฟ
อันนี้ทีมไฟทีมไฟ จากแม่เจ้าภาพ แม่แม่เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ขอบคุณหลายๆครับให้มันยืนเด้
เออ แม่นางแม่นางน้ำน้ำ
ร่ำร่ำรวยๆเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไปน้ำ
พากันซอยเอาโรเดอร์
ครับครับเฮงๆมันๆครับผม
ขอบคุณครับในทีมไฟครับป๋าไก่รับผิดชอบไปเอาทีมเวทีบาทนี่พอ เอาออกออกออกลุงตู่ก็ได้เอา ลุงเฒ่ากับมาตัวนี้
มารับหน่อยมารับหน่อย
<laughs> ให้ผู้ใดมารับได้เนี่ยเอาครับลุงเฒ่าก็ได้เอาทีมคอนวอย ทีมคอนวอยครับลุงตู่ครับ จากแม่เจ้าภาพแม่นาง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับซื้อผักใหม่พร้อม น้ำน้ำ ขอบคุณครับนี่แจกกันไป แหบสีอยู่ในรถยังอยู่ด้วยน้ำนะ เทิงน้ำเทิงขนม
จังหวัด
ซื้อมาให้หลายแนวอยู่
โอเคโอเค
โอ้
แจกเรียบร้อยแล้วเด้อ
แดดดีแดดดีแจกแล้วเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับ
ปันกันกิน
แม่ละนั่งไล่สวนจนแม่เพิ่นเอาเงินให้ก็เลยไปซื้อมาสู้กันกินแบ่งกันไปสามทีมเนาะป๋าเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ทีมเครื่องเสียงนะครับ ครับนี่ โอนป๋าเราไปแล้วบนซีน ทางเวทีก็เสียออกรับผิดชอบไปกับอันลุงเฒ่าครับ อ่าพ่อใหญ่ทุ่นบ่ ลุงตูนะครับทางเวที นะครับ นี่ครับสถานที่เฮ้ามื้อนี้นะพี่น้องเนาะครับเบิ่งแย่งกันสวัสดีครับโอ้คือมาอย่างรอแต่มื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ มาอย่างรอแต่เนาะมื้อนี้เนาะ ซอยจูซอยจูบัดนี้ <laughs> นะครับหลังเวทีเราก็จอดได้หลายคันอยู่ได้รถเรา ขอบคุณแม่เจ้าภาพนะครับที่ซื้อซีนมาให้ทีมงานกับตู้เครื่องเสียงก็ให้เพิ่นไปแล้วทีมเวทีให้ไปแล้วครับทีมเครื่องไฟก็ให้ไปแล้วนะครับมานี่ นะครับ หลังเวทีเรานะครับ โอ้รถพระเอกหมิงมาแล้วตัวนี้ อืม ครับแม่ค้าแม่ขายกันมาเต็มเดินเลยได้พี่น้องเลย แอบสีกินขนมมาเนี่ย เดี๋ยวมองจอดรถก็มันแดด เดี๋ยวมองจอดรถก่อน อ้าวในมองจอดรถแล้วพี่น้องบัดนี่ รถบัสก็มาหอดพอดีครับโอ้พอดีเลยมาหลบมุม รถบัสพอดีเลยนะครับพี่น้อง มาหลบมุมตรงรถบัสพอดีเลยนะครับ ได้มองหลบมุมเลยบัดนี่ โอ้ยมาหอดแต่ยามไหนเนาะไม่ใช่บัวซิ่งนี่เนาะ ปาดเถอะ
ร้อยมามันบ่ตายง่ายหรอก
ปาดเอาของฝากมาฝากอยู่
เอาหยังมาฝาก
เอาหยังกะกะจะว่าของฝากที่สิเซอร์ไพรส์อยู่ไหม
เออ
เออ
ฝากก็ฝากมาเอานั่งลงดูคือว่านั่ง
นั่นแล้ว ห่วย เดี๋ยวจะเอาของฝากมาให้อยู่จักหน่อยก่อนแป๊บหนึ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน โอ้ยขันบ่มีโฮมนี่คือสิบ่มีหมองอยู่เนาะนี่เนาะ
มาฝากเลยหว่า
หาโฮมอยู่จะก่อนมัน
อืม เดี๋ยวพาพี่น้องรอมาก่อนขอโทษขอโทษนะครับเด้อขอโทษเด้อ
ผมไปรับ มองหัวก็ตั้ง
นะครับ ตั้งผลซีเมนครัวครับตั้งปูนผลครับ นะครับ โอ้แดดค่าขนาดพี่น้องมานี่ แดดเปรี้ยงๆเลยตกกลางคืนมาหมอกลงหนาวได้บัดนี่ รถบัสมาถึงแล้วหนึ่งคัน โอ้สวยอะไรทั้งนี่
ทีมงานบ่ไหวไปคิวกินกันเบิดแล้ว
ลูกพี่อัน พวกเอาซื้อมาให้
แบ่งไปแล้วบ่ทั้งพูดกันแบ่งแล้ว
แบ่งครบไปแล้วครับพุละสุดพุละสุด
โอเค
ผมออกไปซื้อให้อยู่บุญอยู่น้ำพ่วงพุ่น
กินพร้อมกันดอกเพราะว่า
แมนแมนเอาซอยรถซอยรถ
คิวกินไปแล้ว
ไม่อยากตะคิวกินขาหิวเข่า
คนละชั่วโมงก็เลยตะคิวกิน
เอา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 ขันกันเอา <laughs> มียานวดบ่ล่ะ อันนี้
นี่นี่ใส่ตัวนี้ด้วยนี่
อืม ขาตึงขาจังขาจังอืม ขาจังกี่ร้อยตัว นวดเอานวดเอา
เดี๋ยวเอ้ยยัง
ขาจังขาจังขาญี่ปุ่นพ่อใหญ่หมายข่อยเอาลูกพี่กำลังซอยจุ โอ้คือสะเบือนแท้เนาะนั่นนะคือนางแท้เนาะเนาะ
แม่เดี๋ยวอาจารย์
กินข้าวตัวซอยจุ
ครับเอาเลยครับ
แบ่งให้ผู้ละสุดเขาเจ้าอันแม่แม่นางแม่เจ้าภาพ นางไล่สวดอยู่ว่าเพิ่นก็เลยเอาเงินให้ไปซื้ออันแนวมาสู่กันกินเด้อแล้วว่ะซื้อน้ำซื้อในแล้วว่ะนะข้อยก็เลยคิดว่าโอ้เอาเอาซีนมานำ
ก็พอดีต้นนอตี
แม่น ก็เลยว่าเอาซื้อ แนวกินมาให้เพิ่นกินนำ สัมผ่านจะได้ออกอยู่เทิงอันพุ่นเทิงหันพุ่น อยู่เทิงหันไหมเอาซีนให้แล้วว่าหั่น รถบัสเรามาถึงหนึ่งคันแล้วนะครับทางด้านโน้น ทางด้านเวทีเราก็ นะครับขึ้นโครงขึ้นอะไรใกล้จะเสร็จแล้วแหละ นะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของแผนกฟืนไฟเขาเจ้า นะครับเวทีแล้วก็จะเป็นฟืนไฟฟืนไฟแล้วก็ จะได้ล่องเครื่องเสียงนะครับบัดนี้ โอ้ทางบนได้กันเอากันละทางบน <laughs> ตะคิวตะคิวกินมานะ อืม นี่ครับตัวลำโพงเข้านะครับพี่น้อง ชุดกระหึ่มนะครับตู้ลำโพงชุดกระหึ่ม ตอนนี้ป๋าไก่กำลังจะเอาไฟลงนะครับ โอ้ทีมงานติดไฟแล้วครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสาม ยี่สิบนะครับ หมายกำหนดกับประมาณสองสามทุ่มหมดแล้วพี่น้องอ่ะนะครับกระจังเสได็ล่ำคือเก่าสองสามทุ่มหมดแล้ว นะครับ อ้าวแล้วท่านอยู่ดอกพี่น้องมานี่ นะครับคือเก่านั่นละจวดจวด ครับถนนมิตรภาพครับอยู่ตรงนี้ครับทางลงเขื่อนนะครับป้ายทางลงเขื่อน นะครับพี่น้องเนี่ยไปเห็นเลยนะครับ ติดถนนใหญ่ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับวันนี้นะครับ สถานที่ของเราดีมากเลย อ่ะติดตามกันคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็คลิปนี้ขออนุญาตขอบพระคุณแม่นางนะครับแม่เจ้าภาพ เพิ่นให้เงิน อัน รางวัลน้ำใจจานลอยว่าให้ไปซื้อน้ำซื้อในสู่คนกินว่าสันจานลอยก็เลยซื้อซีนมานำนะครับซื้อน้ำมาพร้อมมันละนะครับ ผักหงผักหอม นะครับพริกป่นข้าวคั่วนะครับมากิน ข้าวน้ำกินน้ำพร้อมนั่นแหละนะครับ <laughs> แม่เพิ่นเอาให้วางไล่สดว่าหันละครับพี่น้องก็เลยว่าเอาถ่ายคลิปให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อนว่าได้เอามาให้ทีมงานนะเด้อแม่เด้อขอบพระคุณที่แม่หลายๆครับอายุมั่นขวัญยืนครับแม่ ลำลำรวยๆรวยตัวได้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่เด้อขอบพระคุณแม่นางครับขอบคุณครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผม